ครับสวัสดีนะครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งนะครับ วันนี้ ผมมา รับผู้สาวนะ แอบมารับผู้สาวครับ เมียไม่อยู่ก็ แอบมารับผู้สาวนะ ดูว่า เขามาจากไหน ใครครับมาดู ใช่หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า ที่บกส พยัคฆ์สตึกนะครับใช่ไหม มารับ ผู้สาวอยู่แถวนี้ครับ ดูว่าจะใช่หรือเปล่า เอ้า ทำไมไม่ลงมา ฮะ ใช่คันนี้หรือเปล่า ฮะ เฮ้ย อ๋อ คันนี้หรือเปล่า นี่ครับผู้สาวมาแล้ว ดูว่าใครนะครับ ขอนแก่น ขอนแก่น ขอนแก่นอะไร เอาไปไหนอ่ะ เอาไปไหนนั่นน่ะ โอ้ ฮะไปลงที่ไหนอ่ะ เนาะ ใช่กันนั้นหรือเปล่า ฮะ งงเลยผมอ่ะ คนนี้หรือเปล่า เนี่ย อืม อืม ได้หรือเปล่า อุ้ยไม่ใช่ผิดคันหรือเปล่า ไม่เจอครับหาไม่เจอ ผิดคนหรือเปล่า เจอแต่กระเป๋าครับนี่ กระเป๋า แต่คนหายไปไหนอะ เดี๋ยวรอคนก่อนนะ งงเลยทีนี้ อะไรอย่างนี้ งงเลยนะนี่ คนเยอะมากเลยนะ นี่ครับขอนแก่นสุรินทร์ ยะ ผู้ใดวะ ผมเริ่มจะแสบตาอีกแล้วนะ ขับรถนี่ แป๊บเดียวเองแสบตาเลยครับ เดี๋ยวไหนอยู่ไหน อยู่หน้าห้องน้ำหรือเปล่า โอ้ สาวมาแล้วครับ นี่ใครนี่
ไม่ได้เอาอะไรเข้ามาไหน ของกินนะ
อยู่ข้างหลัง
ทำไมไม่เอาเข้ามา
ใครนี่ ฮะ สาวมาจากไหนนี่
มาแต่ลาว
เออ ถ้าไม่มารับนี่
สามทุ่ม
อืมไม่อยู่หรอก นี่ก็กี่โมงแล้ว
รอแป๊บเดียวแล้วมัน มานานแล้ว
โอ้แป๊บเดียวอะไร มาถึงนี่ตั้งกี่โมงแล้ว
เอาไปซื้อไก่ไปกิน
โอ้ หิวอะไรขนาดนั้น
เอา เอาไปกินที่บ้านเลยเนาะ ไม่ได้ซื้อไปไหม ของแพง
เออ ไปบ้านตั้ง เกือบสองเดือนครับ กลับมา ไม่คิดถึงเลยบ่ ฮะ
โอ้คิดถึงเลยเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่คิดถึงเขาจะมาบ่
เฮ้ย
พี่ว่าตอนนี้ไปถึงนู่นกี่โมง
แปดสิบเก้ากิโล
บ้านอะ
ถ้าเองอ้อมไปโน่นก็ร้อยกว่ากิโลอีกเลยเกือบสองร้อยเนาะ
ตอนแรกพี่ให้เข้าไปนู่น
เออถ้าเข้าไปโน่นก็ไม่ได้กลับหรอก
ไม่ ตอนแรกมาจากนู่นนะมันไม่ได้นั่นหรอกแต่เขามาถึงอะไรนะ สารคามแล้วเขารับเอานักเรียนด้วยแล้ว แล้วก็ส่งทุกทางเนาะ เต็มเลยเต็มรถเลยได้ยืนกัน
ดูฝนตกด้วยครับ
ห้องตรวจ
ไปเร็วไม่ได้แน่นอน
เอาสองอึ่งไปทำกับทาง จับอึ่ง กินอึ่งจนนะ
โอ้มาถึงนี่ปิดหน้าปิดตาเลยนะ
เอ้าไม่กลัวโรคเหรอ
โรคอะไร
ขี่รถมาจากนู่น มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพอมาถึงรถคันนี้แต้วเลย
หืม
พอมาถึงรถคันสุรินทร์นี่
ทำไมมาแพ้ว
มันเอ้าก็มันไม่ได้ใจเนาะ ยายยายคนที่ที่นั่งกับแพลวยิ่งหนักก็กี้ให้ผัวกีมารอที่บุรีรัมย์ยี่ก็อยู่สุรินทร์เหมือนกัน
อืม
ตายตายตายโทรกีบอกว่าคุณโลรำคาญแล้วกี
เออ รออะไร เนี่ยป่านนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลย
คนคนขับนั้นวูบวูบหลายรอบแล้วเนี่ย
ทำไมว่าวูบ
กี้ไม่ได้นอนนะ
ทำไมไม่นอน
ไม่ได้ถามเขา
ไปอะไร จอยกว่าเดิมอีก
ว่าจอยวันนี้มื้อนี้บ่ได้กินข้าวซื้อเด้อตอนเที่ยงกินได้เดียวซื้อเด้อนั่งรถซื้อเด้อ
เออ เปิด
จอยจะได้ไปถึงบ้านน้ำหนักขึ้นเป็นสามโล จนได้กินยาระบายใส่
วันนี้มารับอยู่สตึกพยัคฆ์นะครับ
ค่ารถค่ารถตั้งแต่บ้านออกจากบ้านมาถึงนี่มามาถึงสุรินทร์แปดร้อยยี่สิบสองบาท
นูแห่งเท
ตั้งแต่ออกจากลาวนะตั้งแต่บ้านเพียวนะ ไม่ได้ถ้าไล่ที่ไทยมาถึงสุรินทร์ก็ ห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยยี่
ใส่ต้อง ต้องใส่ก็ได้นะ รถก็ ยังไม่สมบูรณ์
อืม
เติมน้ำมันเลยมารับแล้ว
เหลือเงินสามร้อยกว่าบาท เงินพันเงินพัน
กินอะไร
มันเหลือแต่มันเงินลาวนะลืมเอาเอากับลูกแค่สองสามร้อยเอง เหลือไว้ลูกหมด เงินอันนี้นะ
เอามาทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้ตอนแรกคิดว่ามันจะใช้แบบ
อืม
ก็เลยเอามาเผื่อไงเว้ย ใบละแสนนะนี่สองแสน
ใบละแสนละกี่บาท
ใบละแสนก็สองร้อย
ใบละสองร้อย
อืม อันนี้ใบละสามพันใบยี่ ใบละสามพัน
ใบละยี่สิบ
เขาเขาทำใหม่หมดเลยอ่ะดูดิ
ใบละยี่สิบ
ไม่ใบสามพันนี่ก็คือเท่ากับแปดสิบบาท ดูเขาทำเขาทำใหม่หมดเลย
ครับ ขับรถกันนะครับสำหรับทีมนี้บ๊ายบายครับ
อันนี้ อันนี้ก็สี่ร้อยเนี่ย
อืม
สองแสน
แอบมารับผู้สาวครับเมียไม่รู้หรอก ครับสำหรับทีมนี้บ๊ายบายครับ
อันนี้เขาทำใหม่